บิ๊กต้อม เผยทัพหน้าทีมชาติไทยไร้ปัญหาสำรวจหมู่บ้านพร้อมรองรับนักกีฬา ความเคลื่อนไหวการแข่งขันกีฬาซีเกมครั้งที่ 32 ที่กรุงพนมเปญประเทศกัมพูชา ซึ่งจะแข่งขันกันระหว่างวันที่ 5-17 พฤษภาคมนี้นั้น ล่าสุดเมื่อวันที่ 28 เมษายนบิ๊กต้อมนายธนาชัยประสิทธิ์หัวหน้าคณะนักกีฬาไทยเปิดเผยว่าจากที่ได้ประสานงานกับกองอำนวยการที่เดินทางไปยังกรุงพนมเปญประเทศกัมพูชาเรียบร้อยแล้วนั้นยังไม่พบเจอปัญหาอะไรในส่วนของนักกีฬาเดินทางมาถึงแล้วทั้งฟุตบอล คริกเก็ตและหมากรุกเป็นกลุ่มชนิดกีฬาที่เข้าพักในโรงแรมทั้งหมดก็เรียบร้อยดี ส่วนนักกีฬาที่จะเข้าพักในหมู่บ้านนักกีฬาจะเริ่มต้นในวันที่ 29 เมษายนเป็นต้นไป นายธนากล่าวต่อว่าตนได้ส่งให้เจ้าหน้าที่กองอำนวยการของทีมชาติไทยเข้าไปสำรวจหมู่บ้านนักกีฬาเบื้องต้นแล้วทั้งเครื่องอำนวยความสะดวกต่างๆเช่นเครื่องปรับอากาศทุกอย่างใช้งานได้ดีไม่มีปัญหาใดๆแต่ก็ได้มีการเตรียมแผนสำรองอย่างเช่นเตรียมพัดลมหรืออุปกรณ์ทำความสะอาดเอาไว้เพื่อป้องกันหากเกิดปัญหาขึ้นเช่นกัน